สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเยอบีร่ามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ35เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ2ค่ะ เอามาคล้อง1ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ ต่อมาค่ะ3ค่ะ มาคล้อง2ไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบน สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ ข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ ข้างบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ ให้พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมานะคะ ต่อมาเป็นเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปบิดไปปลายริบบิ้นไปทางขวาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนทั้งหมด4เส้นแบบนี้แล้ว เริ่มจากเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือคือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พาดเส้นริบบิ้นให้พาดเฉียงมานะคะ พาดเส้นริบบิ้นให้เฉียงมาทางขวามือ 2เส้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาสีบานเย็นขวามือเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วพาดเฉียงไปทางขวามือเป็นครั้งที่2ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นอยู่จากทางซ้ายมือ เอาขวามือสีขาวเข้ามาด้านในค่ะ พาดเฉียงนะคะ พาดเฉียงมาทางขวามือเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดรวบ3เส้นนี้ไว้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุเนี่ยนะคะปลายริบบิ้นทะลุลงมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดคือเส้นสีขาวเราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะเราจะจับมาทางขวา ม้วนเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำนะคะก็คือเส้นสีบานเย็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีขาวนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนเราจะจับมาทางขวาค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะดึงออกมานะคะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดไป ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานขึ้นไปค่ะให้ขึ้นไปอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้เข้าหาตัวเราจับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เอาใหม่นะคะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ นี่ค่ะ ถอยหลังไปนะคะ ถอยหลังกลีบดอกนี้ไปค่ะถอยหลังจากเส้นข้างล่างค่ะเนี่ยค่ะ ถอยหลังไปแล้วเนี่ยปลายริบบิ้นจะทะลุออกนี่ นี่นะคะ ปลายริบบิ้น ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะก่อนที่เราจะดึงนะคะเราต้อง ดึงเส้นด้านล่างให้เข้ามาก่อนนะคะที่เราถอยหลังไปเมื่อกี้ ปลายริบบิ้นออกนี่ค่ะ ก่อนที่จะดึงให้นำนิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมา ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ2ค่ะเส้นที่2เส้นสีขาวถอยหลังออกไปนะคะ แล้วก็เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะนี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะดึงออกมาค่ะ ค่ะเส้นที่ถอยหลังไปเมื่อกี้ดึงเข้ามาค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะดึงกดกลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกไปค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นเส้นต่อมาเส้นสีบานเย็นถอยหลังไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงสีบานเย็นนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราถอยหลังไปดึง ให้เข้ามาค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นที่เราจะดึงนะคะ ให้กดกลีบดอกสีบานเย็นไว้ค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีขาวเราก็ถอยหลังไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เราจับขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐาน ตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่เราถอยหลังไปนะคะ เราก็ดึงกลับเข้ามาให้กระชับ เอามือกดกลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ แล้วดึงปลายริบบิ้นค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ เส้นนี้นะคะ จับขึ้นมาค่ะ พับ จับขึ้นมาแล้วนะคะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้าย พับขึ้นไปด้านบน ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกด้านล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาให้จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้ายนะคะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายจับขึ้นไปค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะสอดมาทางซ้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ